สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้เรามาอัปเดตนะฮะเหรียญพระพุทธเจ้าหลวงปู่บุญมานะครับรุ่นปาฏิหาริย์เหนือดวงนะครับมาแบ่งปันให้พี่นะครับรุ่นนี้ก็เป็นพิมพ์นะครับตามอ่าตามแบบของหลวงปู่มหาศิลานะครับก็ชื่อรุ่นรุ่นเดียวกันเลยนะฮะวันนี้ครับก็มาแบ่งปันนะครับนะกับหลวงปู่บุญมานะครับตอนนี้ก็ต้องกราบนะฮะน้อมนะครับส่งหลวงปู่สู่นิพพานนะครับรุ่นนี้ก็จะแจ้งให้พี่ทราบนะครับรุ่นนี้แท้ทันนะฮะหลวงปู่แน่นอนนะครับวันนี้ก็เอางานเลี่ยมกรอบมาให้อัปเดตให้พี่ๆนะครับทั้งหมดก็วันนี้มาตกยี่สิบรายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนวันนี้เลือกกันได้เลยนะครับ ราคาเดิมเหมือนเดิมครับพี่ชายครับราคาแบ่งปันเหมือนเดิมมาพร้อมกรอบทุกรายการครับเดี๋ยววันนี้เรามารับชมไปพร้อมๆกันครับเดี๋ยววันนี้เริ่มจากรายการแรกรายการพิเศษครับตอนนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้น รายการแรกครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองฝังเพชรนะครับนะเลี่ยมกรอบอิตาลีครับรายการนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งรายการพิเศษรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบสี่ครับองค์นี้นะครับนะเปิดแบ่งปันพี่นะครับที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่ง ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สองนะครับเลขเนื้อทองแดงมันปูคุยพื้นลงยาเพ้นจีวรทองครับนะลองเลือกชมดูนะวันนี้มีอาจจะมีซ้ำหลายรายการนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนลองเลือกกันนะฮะรายการนี้เลข code number สามสิบเอ็ดนะครับรายการที่สองนะครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทพร้อมจะส่งฮะ เนี่ยฮะรายการที่สอง ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สามเลข code number หมายเลขเจ็ดครับเนื้อทองแดงมันปูครับนี่ฮะ นี่ฮะลงยาแดงเพ้นจีวรทองนะครับรายการที่สาม สามร้อยบาทนะครับนะต่อไปนี้สามร้อยบาททุกองค์เลยนะครับนะสามร้อยบาททุกองค์เลยเดี๋ยวน้องจะไล่ให้นะครับนะส่วนพี่สัญญาจะจับคู่นะครับโทรมาพี่นะครับนะหรือแจ้งมาได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลดให้ละกันนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่สี่ครับนี่ฮะรายการที่สี่เนื้อทองแดงมันปูเลข code number สองแปดครับเลข code number สองแปดนะครับองค์นี้เลข code number สองแปดนะครับลงยาแดงเพ้นจีวรทองนะครับรายการที่สี่ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าเลข code number สามสิบแปดนะครับรายการที่ห้าเลข code number สามสิบแปดลงยาแดงเพ้นจีวรทองครับรายการที่ห้านี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่หกเลข code number สามสิบสี่ครับรายการที่หกเลข code number สามสิบสี่ครับรายการที่หกนะครับนะรายการที่หกมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวผมลดให้องค์นี้ใครรับแจ้งได้ผมลดให้เอาที่สองร้อยยี่สิบบาทพอนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอองค์นี้มีตำหนินิดเดียวนะครับเอาเอาไปขาดทุนเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เป็นรายการหลังเรียบครับนะเลขโค้ดอยู่ด้านหน้าเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดครับ รายการนี้เป็นรายการหลังเรียบนะครับรายการที่เจ็ดนะครับสามร้อยบาทนะส่วนมากรายการหลังเรียบนะครับเขาจะไปให้เกจิจารย์นะครับนะนี่รายการที่เจ็ด ต่อมารายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองครับลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับนี่ฮะ รายการหลังเรียบเลขค้นเบอร์หมายเลขหกกระดกซับครับรายการที่แปดฮะสามร้อยบาท ต่อมารายการที่เก้าครับรายการหลังเรียบเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบหกรวมกันได้แปดเลขรวยครับรายการนี้รายการที่เก้า สามร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบรายการนี้ลงยาน้ำเงินครับเนื้อชุบทองลงยาน้ำเงินเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้หมายเลขแม่ทัพครับสามร้อยบาทเช่นกันพี่นะรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองครับลงยาแดงพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองเลขรองแม่ทัพครับนี่ฮะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสี่ครับรายการนี้ลงยาแดงลงยาจีวรครับรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองฮะ ต่อมารายการที่สิบสามครับรายการนี้เนื้อทองแดงมันปูเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าเพ้นจีวรทองครับรายการนี้ลงยาแดงครับนะสามร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการนี้เป็นรายการที่สิบสามฮะ เฮ้ยโทษทีพี่รายการที่สิบห้าครับ เป็นยังไงพี่นะ เอาสิบสาม สิบสามโทษทีพี่สิบสามต่อมารายการที่สิบสี่ครับสิบสี่เลขโค้ดเบอร์สิบเก้า สิบสี่เลขโค้ดเบอร์สิบเก้าครับนี่รายการที่สิบสี่นี่ครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบหก รายการที่สิบห้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบหกครับนี่ฮะรายการที่สิบห้านี่ครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกนะครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองนี่ครับนี่นะตอกน้ำเลิกนะตอกน้ำเลิกเลขโค้ดเบอร์ตองเจ็ดนะครับตอกน้ำเลิกเลขโค้ดเบอร์ตองเจ็ดครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทรายการนี้ตอกน้ำเลิกนะครับแล้วก็เลขโค้ดเบอร์ตองเจ็ดนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่เจ็ดรายการนี้ตอกพิเศษนะเลขโค้ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดรายการนี้สามร้อยนะพี่นะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการนี้เนี่ย นี่ฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับวันนี้มีแบ่งปันให้พี่สิบเจ็ดรายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับตอนนี้กลับขอบพระคุณพี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ